สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ตามหัวข้อคลิปเลยใน หนึ่ง วันกับเกม Seven Knights RE:BIRTH เนี่ย เราควรที่จะทำอะไรบ้าง ขั้นแรกเนี่ยผมอยากจะแนะนำทีมก่อนแล้วกัน คือเกมเนี้ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า raid ใช่ไหมครับ เพราะ raid มันก็คือการลง dungeon หาของอย่างเงี้ย คือผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาดูในในแต่ละ raid ก่อน มันจะมีกลยุทธ์หรือ strategy เนี่ยบอกไว้ว่าดันเนี้ยมังกรเป็น damage เวท แล้วกันพวก damage อ่าตัวเวท เพราะฉะนั้นก็ตามไอในกลยุทธ์เลยครับ เราจะเป็นที่จะต้องใช้ตัวพวกนี้ เพื่อที่จะสังหารไอ้พวกนี้ ที่ผมอยากจะบอกเนี่ยก็คือ เราควรที่จะมาโฟกัสในเรื่องของทีม พี วี อี ก่อน เพราะเพราะว่าว่ากันตามตรงนะครับ เกมเนี้ย การที่เราลง arena เนี่ย การที่เรามีตัว C สูงๆ หรือก็คือดาวฟ้าเยอะๆเนี่ย แบบ ยู อี เงี้ย ที่เป็นดาวแดงก็คือ ซี สิบสอง มันไม่ได้หมายความว่าเราจะชนะฝั่งตรงข้ามเสมอไปไงครับ เพราะว่าเกมเนี้ยมันวัดกันที่ speed วัดกันที่ op ในของ อย่างการปั้นทีม พี วี อี อย่างเงี้ย เราก็จำเป็นที่จะต้องรีด damage ให้มันออกมาสูงๆ เพราะฉะนั้นการหา op รอง มันก็สำคัญไม่แพ้กับการหา op รองไป พี วี พี การ พี วี อี เนี่ย เห็นไหม เราก็ต้องการ crit rate ต้องการตีจุดอ่อน ต้องการ crit damage เพราะฉะนั้นผมมองว่าการที่ทำทีม พี วี อี ก่อน หรือเอามาพวกลง raid พวกเนี้ย มันค่อนข้างมีภาษีที่ดีกว่าในแง่ของอ่า endgame เนาะ เพราะว่าการที่เราได้ฟาร์มของตั้งแต่ตั้งแต่ตอนต้นเกมเนี่ย มันก็แปลว่าเราจะมีของที่เยอะกว่าคนที่ไม่ได้ฟาร์ม เพราะฉะนั้นเราก็จะมีโอกาสได้ของดีๆเยอะกว่า เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมมองว่าทุกคนเนี่ยควรที่จะมาลงไว้ครับ อย่างอันเนี้ยมันหมดอีเวนต์ไปแล้วเนาะ ก่อนหน้านี้มันเป็นอีเวนต์โบนัส ยี่สิบ ชิ้นต่อวัน แต่ตอนเนี้ยมันเหลือแค่ ห้า ชิ้นต่อวัน ทุกคนเนี่ยควรที่จะบริหารกุญแจครับ มาลงไอ้พวกเนี้ยวันละ ห้า ในแต่ละดันเนาะ ซึ่งการลงรอบหนึ่งมันใช้แค่ หก กุญแจ หก กุญแจ ห้ารอบก็แค่เท่าไหร่เอง สามสิบ กุญแจเอง จะเห็นว่ามันไม่เยอะใช่ไหม เพราะว่าการฟาร์ม อ่า ruby เด็กชุดหนึ่งเนี่ย เราใช้ประมาณ หกสิบ กุญแจ เท่ากับว่าเราลงสองดันเนี่ย เราเสีย ruby ไปแค่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เอง จะเห็นว่ามันคุ้มกว่า แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่ลงชั้น สิบเอ็ด เป็นต้นไปไหวแล้วเนี่ย ซึ่งใน patch อนาคตอะเรามีความจำเป็นที่จะต้องลงชั้น สิบเอ็ด ขึ้นไปเนาะ เพื่อเอาหินมาขัดขัดเงาอาวุธ ให้มันมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น ใครลงไหวอันเนี้ยก็ลงอันนี้ครับ แต่ว่าจะใช้กุญแจเยอะขึ้นนะ เหมือนเราลงฝันร้ายอะครับ จาก หก เป็น สิบสอง แต่ถามว่ามันคุ้มไหมมันคุ้มครับ มันได้ op ที่ดีกว่า มันจะมีโอกาสได้พวกของที่มันเป็น op สี่ช่อง หรือว่า op สามช่องเยอะขึ้น ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ ของอ่ะ เวลาเราเอามาดูใช่ไหม มันจะมีจุดๆอยู่บนขวา เห็นไหม อย่างของที่เอมิเลียผมใส่เนี่ย มีสองจุดก็คือของที่มีสอง op แต่ว่าของที่คางูระผมใส่เนี่ย มันมีสี่จุด เพราะฉะนั้นมันคือของสี่ op อ่ะ เริ่มเห็นภาพไหมครับ ก็คือของสี่ op เนี่ย เวลาที่เรายังไม่ได้ตีบวกอะครับ อ่ะ อันนี้แล้วกัน เวลาที่เรายังไม่ได้ตีบวกอะมันจะมี op มาให้เราสี่ op เลย เพราะฉะนั้นเวลาเราตีบวกเข้าไปอะ มันจะเข้าไปเสริมพลังทับซ้อนกับสิ่งที่มันมีอยู่ครับ คิดภาพง่ายๆว่ายิ่งมีสี่ op มันก็ยิ่งได้ stat ที่สูงขึ้น เวลาเราตีบวกถึง อ่า ขั้นที่สิบห้า เห็นปะเห็นปะมันได้ห้าจุด สี่บวกหนึ่งเป็นห้า แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นของสอง op มันจะได้เพียงแค่สาม แล้วส่วนต่างสองกับสี่มันคือสอง เพราะฉะนั้นเห็นไหม มันหายไปสอง หลักๆในเรื่องของของแล้วก็การลง raid เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้ ต่อมาการลง arena ในแต่ละวันเนี่ยผมมองว่าทุกคนเนี่ยควรจะมาปล่อย auto ไว้ หรือก็คือกดให้มันลงซ้ำอะครับ วันละยี่สิบรอบ ซึ่งยี่สิบรอบเนี่ยเราจะชนะหรือแพ้ก็ได้ มันได้แต้มในการเอามาซื้อของในร้านค้าเหมือนกัน แต่แค่ถ้าชนะเนี่ยเราจะได้สี่สิบ ถ้าแพ้เราจะได้แค่สามสิบ เราก็ลองตีกลมๆนะครับว่าถ้าเราลงวันละยี่สิบรอบแล้วเราแพ้หมดเลยเงี้ย เราก็จะได้ประมาณวันละหกร้อย ซึ่งมันเยอะเพียงพอแล้วครับที่เราจะเอามาแลกพวกหิน skill หรือว่ากล่องแหวน เพราะว่า arena เนี่ยมันรีเป็นรายเดือนเนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนมีเวลาเหลือเฟือครับในการเก็บแต้มมาแลก แล้วในแต่ละสัปดาห์เรายังมี reward จากการที่เราอยู่ rank อย่างอยู่ rank แดงเนี้ย Challenger ได้สัปดาห์ละ เก้าพันหกร้อย แล้วหนึ่งเดือนมันมีประมาณสี่สัปดาห์สามสัปดาห์ เพราะฉะนั้นทุกคนมีแต้มเหลือๆอย่างแน่นอน แลกได้ทุกอย่างครับ อย่างอันเนี้ยเนี่ยเห็นปะผมก็แลกไปเกือบหมดแล้ว อันนี้เหลือแลกตั๋วอีกห้าใบ อันเนี้ยคือตัวม่วงผมปั้นเกือบหมดแล้ว ก็เลยไม่ได้ซีเรียสมากกับการแลกหิน skill ธรรมดา แต่ถ้าทุกคนเริ่มเล่นเกมเนี้ยวันแรกๆ หรือว่าเริ่มเล่นใหม่เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยสำคัญมากกว่าตั๋วอีกครับ การเอามาแลกหินพวกเนี้ยมันทำให้ตัวในการลง พี วี อี หรือ พี วี พี ของเราเนี่ยเก่งขึ้น อย่างตอนแรกทุกคนใช้ อี วัน หรือการตีมังกรก็ใช้ อี วัน การเอามาอัพ skill เนี่ย เห็นปะ มันได้อะไรเยอะขึ้นมาเยอะเลยครับ อย่างอันนี้ อันนี้ตอนแรกมันน่าจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มั้ง แล้วอันนี้ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้พวกนี้ก็ได้ Defense Boost ขึ้นมา มันจะได้ stat พิเศษเพิ่มขึ้นมาครับ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมมาลง arena กันในแต่ละวัน แล้วต่อมา dungeon พัฒนาตัวเองหรือว่า Power Up Dungeon เนี่ย อันเนี้ยคือแล้วแต่เลยนะครับว่าทุกคนจะลงธาตุอะไร แต่ผมแนะนำว่าตอนเริ่มเล่นแรก ๆ เนี่ย เราพยายามดันให้มาถึงห้องที่ สิบ ให้ไวที่สุดครับ เราอย่าไปหลงงมงายกับการฟาร์มไออันอันกลางนะครับ ชั้น หก ชั้น เจ็ด พวกเนี้ยไอชั้น หกดิ เพราะว่าไอ้พวกระดับกลางอะครับ ถ้าระดับกลางเราสามารถกดย่อย
ความยุติธรรม
เดี๋ยว อ่ะ material exchange แยกส่วน สมมุติว่าผมอยากได้ธาตุดิน เห็นป่ะผมมีอยู่แค่ เจ็ด อยากได้ธาตุดินเพิ่มเป็น สามสิบ ผมก็กดไป มันจะใช้อันใหญ่ครับ สิบ อัน แลกมาเป็นอันกลางได้ สามสิบ ก็คืออัตราส่วน หนึ่งต่อสาม อ่ะ แลกมา เห็นปะได้มาแล้ว ใช้แค่ สิบ อันเอง เพราะฉะนั้นที่ผมบอกว่าเราควรลงไหมถึงห้อง สิบ เพราะว่าห้อง สิบ เนี่ย มันเป็นจุดที่คุ้มทุนที่สุดอยู่แล้ว เพราะว่ามันตันอยู่ที่ สิบ เราจะได้ครั้งละ ยี่สิบ ซึ่งไอ้ quality เนี่ย มันคือคุณภาพสูงหรือก็คืออันสูงสุด เรากดแยกส่วนมาเป็นอันกลางเนี่ย สมมติว่าลงไปห้องหนึ่ง เราจะได้ประมาณ หกสิบ ขั้นกลาง ผมมองว่าอันเนี้ยทุกคนควรมาลงนะครับ แล้วก็ตั๋วอันเนี้ยมันรีวันละสอง สองใบ เพราะฉะนั้นพยายามใครจะดองไว้ก็ได้ แต่ว่าอย่าดองให้มันถึง limit ของมัน มันจะได้รีให้เรา แล้วถ้าเล่นแรกๆเนี่ยแนะนำครับซื้อไปเลยวันละสองใบ มันช่วยเอามาเติมเต็มธาตุในการปั้นตัวละครให้เราครับ ยิ่งเราปั้นตัวไวเนี่ย เราก็จะมีตัวไปลงคอนเทนต์ต่างๆเยอะขึ้น อย่างเนี้ยเห็นปะแรกๆผมปั้นตัวม่วงหมดเลยครับ ต่อมานะครับก็คือคอนเทนต์ของตัวกิลคอนเทนต์ของตัวกิลเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาเช็คภารกิจในแต่ละวันเนาะ เวลาเราเข้ามาในแต่ละวันนะครับ มันจะมีภารกิจตรงนี้ก็คืออันเนี้ย summon hero สองครั้ง เคลียร์ผจญภัยสิบครั้ง หรืออัพอัศวินสิบครั้ง ไอ้ภารกิจพวกเนี้ยมันจะให้ตัวเหรียญครับ ซึ่งตัวเหรียญเนี่ยเราสามารถเอามาใช้ในร้านค้ากิลได้ ร้านค้ากิลเนี่ยหลักๆ เราจะแลกกุญแจกัน หรือไม่ก็เอามาแลกไข่หรือเอามาแลกเงิน อันนี้คือแล้วแต่เลย แต่ณที่เนี้ยผมแลกกุญแจไปหมดแล้ว ต่อมาคอนเทนต์ที่สองก็คือปราสาทสงครามชิงปราสาท อันเนี้ยครับมันจะไม่ใช่คอนเทนต์หลักที่เราจะเล่นได้ในตอนต้นเกม แต่ว่าผ่านไปสักประมาณ ห้า วัน หก วันเนี่ย เราก็เริ่มลงตรงนี้ได้แล้ว ซึ่งไอคอนเทนต์เนี้ยมันจะต้องทำตัวที่เฉพาะทางนิดนึง เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ย อย่างที่ผมพูดไปว่ามันมีเจ็ดวันหรือคือเจ็ดปราสาท เห็นไหม มันจะใช้ตัวเวทบ้าง หรือมันจะใช้ ตัวกายภาพบ้าง เห็นปะ มันจะไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละวัน แล้วแต่ละวันเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าตัวที่เราต้องใส่เพื่อมาเพื่อการสถานะอย่างของวันเนี้ยก็คือการใบ้เราต้องใส่จิน ของวันพรุ่งนี้ก็คือต้องใส่การสตัน ต่อไปก็คือการน้ำแข็ง เห็นไหมครับว่าในแต่ละวันเนี่ยเราจะใช้ตัวที่ไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่คอนเทนต์ที่เราจะทำได้ในตอนต้นเกมครับ แต่ว่า มันเป็นคอนเทนต์ที่ทุกคนเนี่ยต้องทำอยู่แล้ว เพราะว่า reward ครับ reward ของส่วนตัวเนี่ย ถ้าทุกคนตีได้วันละหนึ่งล้านเนี่ย คุณจะได้ไปเลยครับวันวันละหนึ่งร้อยเหรียญชิงปราสาท แล้วรางวัลโดยรวม สมมุติว่ากิลด์ที่ผมอยู่เนี่ยได้ rank S rank S เนี่ยจะมีโอกาสได้ Seven Knights ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ตัดภาพมาที่ rank B แล้วกันอะ rank B เนี่ยจะได้ตัวละ ศูนย์จุดศูนย์ เห็นไหมครับว่ามันยังไม่ถึงหนึ่งด้วยซ้ำ ศูนย์จุดหนึ่ง อะนะ จะเห็นว่าอัตราการได้รับเนี่ยมันลดหลั่นไปตามอันดับของตัว rank ของกิลด์เนาะ แล้วก็เราจะมีโอกาสได้เหรียญพวกนี้เยอะขึ้นด้วย ถามว่าไอ้เหรียญชิงปราสาทเนี่ยเราเอาไปใช้ทำอะไร จะเห็นว่าเหรียญเนี่ยมันจะแลกได้แค่สามอย่างเนาะ อัน อันนี้มันอันแพทใหม่เนาะ จะแลกได้แค่กล่องกุญแจหรือไม่ก็ใบเรียกสามดาว หรือไม่ก็ ใบเรียก Seven Knights ซึ่งทุกคนเนี่ย ตั้งตาแล้วก็ตั้งเป้าเป็นอันนี้กันหมดแหละครับ ก็คือใบเรียก Seven Knights หนึ่งใบ ใช้ สี่พัน แต้ม หลักๆก็จะมีประมาณเท่านี้สำหรับตัวสงครามชิงปราสาท ต่อมาก็คือตัวสงครามกิลด์ อันเนี้ยผมจะไม่ขอพูดถึงเนาะ เพราะว่าทุกคนเนี่ย ไม่ได้อาจจะยังไม่ได้มีตัวทองหรือว่าตัวในการทำทีมที่เยอะขนาดนั้น แต่มันเป็นคอนเทนต์ที่เราต้องทำอยู่แล้วครับในอนาคต แต่ถ้าพูดถึงเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์รายวันที่ทุกคนต้องทำไหม คำตอบคือไม่ครับ แต่ว่าถ้าใครจริงจังกับเกมนี้ หรือกิลด์ใครที่จริงจังกับเกมนี้ คุณจะต้องทำทีม ในการป้องกันอ่าปราสาทกิลด์ อย่างน้อย เท่าไหร่อ่ะ มันใช้ สิบห้า ตัว ห้า ทีม อย่างน้อยคุณต้องมีสักประมาณ สี่ ทีมละ อีกหนึ่งทีมเนี่ยอาจจะเอาเป็นตัวเหลือๆเนี่ยมา mix ยำกันก็ได้ หลักๆจะมีประมาณเท่านี้สำหรับคอนเทนต์ของตัวกิลด์ ไอคอนเทนต์สุดท้ายเนี่ยมันจะถูกเพิ่มเข้ามาในอนาคตหรือคืออีก สองสาม วันที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย อันเนี้ยผมยังไม่ขอพูดถึงเพราะว่าผมยังไม่เคยลองเนาะ ผมเล่นเซิร์ฟ global เป็นครั้งแรก ไม่ได้เคยเล่นเซิร์ฟเกาหลีมาก่อน เพราะฉะนั้นผมไม่รู้ หลักๆจะมีประมาณเท่านี้ครับผมสำหรับตัวคอนเทนต์กิลด์ ต่อมาการปล่อยฟาร์ม ruby เนี่ย ผมอยากให้ทุกคนตั้ง mindset อย่างนี้ก่อนนะครับว่า เราควรดันด่านไปให้ไกลๆก่อนแล้วเราค่อยมาปล่อยฟาร์ม ruby ครับ เพราะว่ายิ่งเราดันด่านไปได้ไกลมากเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะมีโอกาสได้รับของที่ดีขึ้น อย่างถ้าในโหมดธรรมดาเงี้ย ทุกคนจะหยุดกันอยู่ที่เท่าไหร่อะ สิบสี่ขีดหนึ่งใช่ไหม ที่เป็นจุดคุ้มทุนที่เราฟาร์มแค่ สิบ รอบ อ่ะ สิบสี่ขีดหนึ่ง นี้มันดูไม่ได้เนาะ แต่ให้ตีไปประมาณว่าเราจะมีโอกาสได้ เอ็กซ์ พี เนี่ย เท่าเดิมอยู่แล้ว ตั้งแต่ด่านที่ สิบสี่ ขึ้นไป แต่ว่ามันจะแตกต่างกันตรง ถ้าสมมติว่าทุกคนขยับมาฟาร์ม ยี่สิบขีดหนึ่งแล้วกันนะ ยี่สิบขีดหนึ่งเนี่ย เราจะมีโอกาสได้ตัวสองดาว แล้วมีโอกาสได้สิ่งนี้ครับ ก็คือเงินกล่องทอง มีโอกาสได้เงินมากขึ้น ถ้าใครแบบว่าตัว damage ถึงแล้วอะ เราก็มาฟาร์มด่านที่มันไกลขึ้น ไม่จำเป็นจะต้องไปแบบว่าฟาร์มอยู่ในด่านที่เรา fix กันอยู่ที่ อ่า สิบสี่ขีดหนึ่ง หรือว่า หนึ่งขีดหนึ่งฝันร้าย หรือว่า หกขีดหนึ่งฝันร้าย คืออยากให้มองภาพอย่างนี้ว่าเราฟาร์มตรงไหนไหวอะ ก็ขยับไปฟาร์มตรงนั้นเลยครับ มันได้ทั้งเงินที่เยอะขึ้น แล้วก็ได้ทั้งของที่ดีขึ้น อย่างตอนนี้ของตัวผมเองเนี่ยฟาร์มอยู่ที่ สิบสองขีดหนึ่งฝันร้าย มันตกได้เงินตาละหมื่นกว่ากว่า แต่ว่าสิ่งที่ดีดีกว่าก็คือเวลาเราฟาร์มฝันร้ายใช่ไหมครับ เราจะมีโอกาส drop พวกแหวน ซึ่ง สิบสองขีดหนึ่งเนี่ยมันมีโอกาส drop อ่า ตัวแหวนหกดาว เพราะฉะนั้นยิ่งคุณดันด่านมาได้ไกลมากเท่าไหร่ คุณก็มีโอกาสที่จะได้ของพวกนี้เยอะขึ้นตามลำดับ อย่างแหวนหกดาว ตอนแรกๆทุกคนก็ใช้แหวนสี่ดาวใช่ไหม เพราะว่าฟาร์มหนึ่งขีดหนึ่งฝันร้าย อันนี้ผมก็เพิ่งดันด่านขึ้นมา ก็เนี่ยเพิ่งมีแหวนห้าดาวหกดาว สองสามวงเอง หลักๆก็จะมีประมาณนี้ ส่วนเรื่องการฟาร์ม ruby ในแต่ละวันเนี่ย ทุกคนต้องมาดูตรงนี้นะ เพราะว่ามันสำคัญมากๆ การที่คุณเป็นสายฟรีหรือสายไม่ฟรีเนี่ย ผมมองว่าตรงนี้ก็ยังคุ้มอยู่ดี ในแง่ของทรัพยากรที่เราได้มา เพราะว่าการฟาร์มเนี่ยมันมีโอกาสได้ตัวทองเนาะ ถึงแม้ว่าผมจะยังไม่เคยได้เลยก็ตาม การเอา ruby เนี่ยมาซื้อกล่องกุญแจอีกทีเนี่ย ผมมองว่าถ้าทุกคนอยากได้ ruby ในการเอามาเปิดเอามาใช้ฟาร์มเนี่ย ทุกคนฟาร์มถึงแค่กล่อง แปดสิบ ruby แล้วก็เลิกซื้อได้แล้วครับ รอมารีในแต่ละวัน แต่จริงๆ ถ้าทุกคนเติมแพ็ครายเดือนเนี่ย การซื้อกล่อง หนึ่งร้อย เนี่ย ก็ยังได้กำไรอยู่นะ แต่แค่กำไรมันจะน้อยลงไปประมาณ หนึ่งพัน รูบี้ แต่ถามว่าสิ่งที่ได้มาก็คือเราจะมี อ่า ตัวละครเยอะขึ้น พอเรามีตัวละครเยอะขึ้นเนี่ย เราก็เอามันมาอัพครับ พอเอามาอัพแล้วเนี่ย ถามว่า อ้าว แล้วเราจะอัพไอ้พวกตัวสี่ดาวอ่อนๆพวกนี้ไปทำไม ในเมื่อเราไม่ได้ใช้พวกมันอยู่แล้ว คำตอบก็คือ เราจะเอาไอ้พวกนี้ครับ มาผสม อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เพราะว่านี้มันตัวมันจะเต็มแล้วด้วย อ่ะ ในแต่ละวันเนี่ย ทุกคนจะได้ตัวหกดาวเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ตัวแล้วแต่ว่าใครบริหารกุญแจกันยังไง แต่ว่าของผมเนี่ยจะได้อยู่ประมาณวันละสามตัว อย่างอันเนี้ย ผมสี่ดาว สาม เอ้ย หกตัว ซึ่งการผสมเนี่ยมันก็คือขึ้นเป็นห้าดาวแล้ว เรามีโอกาสได้ลุ้นตัวทองตรงนี้ด้วยครับ บางทีมันออกมาเป็นตัวทองเนี้ย เราก็เอาพวกเนี้ยไปปั้นต่อได้ แต่ถ้าสมมติว่ามันออกมาเป็นตัวแบบตัวพื้นหลังเขียวปกติอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องสนใจครับ คิดซะว่า เราอัพพวกมันเนี่ยขึ้นมาเพื่อที่เราเอาจะเอาตัวหกดาวเนี่ย มาเจาะรู แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ เกมเนี้ยมัน มันมีสิ่งที่เรียกว่าการผสมการันตี โอ เจ็ด เค อยู่ตรงนี้เห็นปะ ถ้าเราผสมห้าดาวขึ้นหกดาวครบสองร้อยครั้งเนี่ย มันจะให้การันตี โอ เจ็ด เค หนึ่งตัว เพราะฉะนั้นทุกคน ควรทำตรงเนี้ยเป็นกิจวัตรประจำวัน ไม่ให้ขาด เพราะยิ่งเราทำบ่อยไม่ขาดมากแค่ไหนอะ เราก็ยิ่งมีโอกาสได้ โอ เจ็ด เค ไวขึ้น เท่านั้นเอง แล้วอีกอย่างการได้ตัวทองในการผสมตรงเนี้ย มันไม่ได้มารีเซ็ตตรงนี้ด้วยนะ เพราะว่า มันไม่ใช่ โอ เจ็ด เค ไง แต่ถ้าได้ โอ เจ็ด เค เนี่ยมันก็จะรีเซ็ต หลักๆในแต่ละวันก็คงจะมีเท่านี้ครับ การที่ ไอ ดี ของคุณเนี่ยจะเติบโตได้หรือเติบโตไม่ได้เนี่ย มันขึ้นอยู่กับการ บริหารกุญแจในแต่ละวันครับ ถ้าใครดวงไม่ดีเนี่ย ก็ใช้ฟังก์ชันนี้เลยครับ
อ้าว หนูทดลองนี่
นี่ ห้องทดลองเมลคี จะได้มาตอนที่คุณผ่านด่านฝันร้ายที่ห้าหรือที่หกเนี่ย ผมจำไม่ได้แล้ว เพราะว่าหลักหลักๆเนี่ย ตอนที่เราปลดตัวละครเจาะช่องตัวละครหมดแล้วเนี่ย ตัวหกดาวที่เราผสมมาในแต่ละวันเนี่ย มันจะเริ่มเหลือแล้วครับ พอเหลือปุ๊บ เราก็ไม่รู้จะเอามันไปทำอะไรเนาะ เราก็เอาไปกาชาในห้องทดลองเมลคีอีกทีเลยครับ มันจะมีโอกาสได้ตัวทองอยู่ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับในหนึ่งวันกับเกม Seven Knights RE:BIRTH สำหรับที่ มือใหม่แล้วก็มือเก่าแล้วกัน ใครที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณแล้วกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์หรือไม่ก็กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วกัน ขอบคุณทุกคนมากครับผม